เป็นเบาะหนังดำด้ายแดงนะคะ เป็นเบาะชุดเดียวกันแบบเดียวกันแบบนี้เลย แอร์ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ ปรับง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับ temperature ทิศทางนะคะ แล้วก็แรงลมนะคะได้หมดเลยนะคะ แล้วก็กดปุ่ม เอ ซี ตรงนี้ด้วยล่ะ คันนี้พวงมาลัยนะคะเป็น multifunction นะคะ ปรับโหมดต่างๆนะคะ ได้ที่คอนโซลตรงนี้เลยนะคะ นี่กระจกเป็นปรับพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวในตัวด้วย มารีวิวแบบ real ๆกับพลอย พี เอส Auto กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ พี เอส Auto บ้านสวนสำนักงานใหญ่บนถนนเศรษฐกิจบ้านสวนชลบุรี ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้แวะมาได้นะจ๊ะ เรามีคาเฟ่น่ารักน่ารักไว้ถ่ายรูปเช็คอินให้ด้วยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังดูchannel นี้อยู่นะคะเพิ่งเข้ามาครั้งแรกก็ขอยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ ที่นี่เรามีรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียมที่เราคัดมาด้วยใจนะคะ พร้อมส่งมอบให้ทั่วไทยเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะ เหนือใต้ออกตกเราไปส่งให้นะคะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ให้ด้วยนะจ๊ะ ถ้าวันนี้นะคะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูรถกันค่ะ เข้ามาอีกหนึ่งคันค่ะ เป็น Toyota Yaris G นะคะ เครื่อง พันสองร้อย ซีซี นะคะ เป็นรถยอดนิยม ห้า ประตู อีกหนึ่งคันนะคะที่จะต้องมาแนะนำให้รู้จักกันนะ คันนี้นะคะเป็นเจ้า Yaris G นะคะ ปี สองพันสิบหก เกียร์ออโต้นะจ๊ะขับสบายๆแบบนี้เลยนะคะ ไหนใครที่มีรายได้ หมื่นสามพัน ขึ้นไป แต่ไม่รู้จะออกคันไหนดี อยากออกคนเดียว ไม่ต้องง้อคนค้ำไม่ต้องง้อคนกู้ร่วมนะคะ คันนี้ได้เลยนะจ๊ะจัดไปนะคะ คันนี้พวงมาลัยนะคะเป็น multifunction นะคะ ปรับโหมดต่างๆนะคะ ได้ที่คอนโซลตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ สามารถปรับเสียงขึ้นเสียงลงนะคะ ปรับโหมดต่างๆ ได้ตรงนี้เลยนะคะ ในขณะการขับขี่นะคะ ในส่วนของคอนโซลนะคะ เรามีช่องเสียบเสียบแผ่นซีดีนะคะ จอแสดงผลนะคะ ตรงนี้มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ ให้ด้วยนะคะ สามารถจูนหาช่องได้นะคะ ปรับ power ปรับเสียงได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีช่องแอร์ให้ถึง สอง ช่องนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเลยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำไปถึงด้านหลังแน่นอนนะคะ แอร์ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ ปรับง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับ temperature ทิศทางนะคะ แล้วก็แรงลมนะคะได้หมดเลยนะคะ แล้วก็กดปุ่ม เอ ซี ตรงนี้ด้วยล่ะนะคะ เดี๋ยวแอร์ไม่เย็นขึ้นมาคิดว่าแอร์เสียนะคะ จริงๆไม่ใช่นะคะ เราสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้นะคะ เพื่อการ turn on aircon นั่นเองนะคะ มาดูกันนะคะ นี่เก๊ใส่ของเขาดีไซน์แบบสวยๆนะคะ unique ไม่เหมือนใครนะคะ แปลกตาไปอีกนะคะ ก็จะวางของกระจิกกระจิกตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์นะคะ นี่สามารถปรับได้เป็นเกียร์ออโต้ขับสบายๆนะคะ ที่วางแก้วให้หนึ่งตำแหน่งนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส ให้นะคะ คู่หน้าถึง สองตำแหน่งเลยนะคะ ซ้ายและขวาตรงนี้ นี่ค่ะ book service นะคะ ติดรถให้นะคะ เป็นรถที่เข้าศูนย์เช็คระยะมาตลอดนะคะ พร้อมทั้งภาษีพรบนะคะ จัดมาให้ด้วยนะคะ ไฟหน้าเก๋งนะคะ เปิดได้ทั้งซ้ายและขวาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ม่านบังแดดมีกระจกในตัวด้วยนะคะ ด้านบนนะคะเขาก็จะเป็นแบบเพดานนะคะ สีดำแบบนี้นะคะ พร้อมกับตัวรถนะคะ เป็นเบาะหนังดำด้ายแดงนะคะ เป็นเบาะชุดเดียวกันแบบเดียวกันแบบนี้เลยนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับคันนี้ถ้าใครสนใจนะจะบอกว่าเป็นรถที่ขับสบายๆ ห้า ประตูยอดนิยมนะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ Yaris G เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบหก นะคะ ผ่อนสบายๆ สูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดที่ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้นนะคะ หรือถ้าใครอยากจบสดก็ได้นะคะที่ สี่พัน ไม่ใช่ สี่พัน ค่ะ สี่แสนเก้าพัน บาท โอ้โห ทุกคนต้องขออภัยด้วยนะนะคะ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนสบายๆที่ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้นค่ะ โอเค เดี๋ยวพลอยพาไปดูรอบคันกันเลยดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะก็จะเป็นกระจังหน้าเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ คันนี้เรามีล้อเดิมศูนย์นะคะ แล้วก็ยางใหม่ฮันคุกนะคะ ใส่ไว้ให้เราด้วยนะคะ นี่กระจกเป็นปรับพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยค่ะ มือจับนะคะเป็นโครเมียมนะคะ เป็น All New Yaris นะคะ ตรงรุ่นเลย ด้านหลังนะคะก็จะเป็นรถ ห้า ประตูแบบนี้เลยนะคะ เป็น Yaris ตัว G แบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรานะคะเปิดดูท้ายกันนะคะ ห้องสัมภาระนะคะก็จะได้พื้นที่กว้างๆประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวน็อตนะคะยังเดิมๆแบบนี้นะคะ รถไม่เคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะคะ ต้องอยู่ในสภาพดีแบบนี้นะคะ ตัวล็อกเดิมเม็ดอาร์คนะคะยังอยู่แบบเดิมๆแบบนี้ รวมถึงม่านกั้นโซนนะคะ ก็ยังมีมาให้นะคะ ในส่วนของเบาะก็สามารถปรับแยกได้ ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ หรือว่ากดโทรหาเราได้เลยนะคะ เรามีแอดมินรับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ปรึกษาเคสฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ รวมถึงฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนนะคะ ฟรีในส่วนของการออกรถนะคะ ออกรถเพียงศูนย์บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีค่าส่งนะคะ เรามีขัดเคลือบสีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คระยะให้ฟรีถึง สอง ครั้งเลยนะคะ พร้อมออกรถกันแล้วนะคะ เตรียมเอกสารได้เลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะ ก็เตรียมเอกสารในส่วนของอาชีพของตัวเองนะคะ แล้วก็ที่มาของรายได้ของตัวเองที่ชัดเจนเท่านี้ก็ออกรถได้แล้วนะคะ ยังไงฝากกันไว้ด้วยนะคะที่ พี เอส Auto บ้านสวนตรงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ